วันนี้ก็เป็นวันเก็บ ผลผลิตจากสวนหลังบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ ลูกแพรกัน อันนี้ต้นลูกแพรนะคะ พันธุ์นี้อร่อยมากหวาน แต่เราไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกนะ เพราะว่าอากาศมันเย็นไม่ได้ออกมาข้างนอก ดูสิคะเพื่อนๆเสียดายมากเลยพันธุ์นี้อร่อยมาก คือเจ้าของบ้านคนเก่าเขาบอกเลยว่า อันนี้เป็น special เขาบอกมันจะหวานแล้วก็กรอบมาก เดี๋ยวที่เหลือที่มันยังอยู่บนต้น เดี๋ยวเราจะเอาบันไดลิง เราจะเอาบันไดลิงมาปีนเก็บ ไปทานกัน แต่ว่า <laughs> แอปเปิลมันก็อยู่สูง เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องตัดตรงช่วงปลายไว้ แต่ว่า แฟนเขาไม่ได้ทำการดูแลอะไร เพราะว่าช่วงปีที่ผ่านมาเขายุ่งเรื่องงานนะคะ ก็เลยปล่อยเลยตามเลยก่อนดูซิว่าซัมเมอร์ปีหน้าเราจะตัดมันลงมาได้ไหม ไม่ให้มันต้นสูงมากค่ะ เวลาเราเก็บ ลูกมันจะได้เก็บง่ายๆนะคะ เดี๋ยวไปหา บันไดลิงก่อนนะคะ เสียดายอะร่วงเกือบหมดเลย ไม่ได้ออกมาข้างนอกเลยอะมันหนาว ไม่เป็นไร แล้วก็เอาเท่าที่เราได้เนาะ นี่เรามี บันไดลิงอยู่ 3-4 อัน ดูดดูดอันไหนดีเนาะที่มันจะ ไม่รู้อันนี้มันจะอันนี้ไม่ค่อยสูง อันนี้คิดว่าไม่ได้หรอกเพราะว่า ต้นแพรเราสูง น่าจะเป็นอันข้างในสุด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะ สรุปเราก็เอาอันนี้เนาะ อันนี้เพราะว่ามันจะสูง มันคิดว่าน่าจะได้ คิดว่าน่าจะถึง
Hvad?
คิงคองเราก็จะปีนต้นแพรนะคะ คิงคอง
King Kong.
คิงคองใคร
King Kong træ.
โอ้ลูกนี้ นี่ลูกแพร
Jeg vil lige prøve at fortælle dem, det er et meget gammelt træ, det her. Meget gammelt træ.
นี่แตก นี่
Hold op, hold op, hold op nu.
เอ้ยพ่อพาสโพนะ
Jeg er godt nok højt op nu.
เย้เย้เย้
Hold op.
Er det klar alle sammen?
Nu plukker jeg dem alle sammen.
Ja, ja.
Det er sidste dag.
Ja, ja.
Næste søndag, så pisser den ned. Det sidste, hold op. Prøv at se, hvor godt vejr der er.
Ja, pas på.
Som det ligger blommer i den anden stue.
Det er synd, det der, det falder meget ned.
Hvad?
Det er synd. Men det kommer fugle og spise.
Prøv at tage den her. Jeg vil lige have den anden side, den højre.
Nå, okay. อ๋อ เขาบอกว่า ให้
Den er også lidt bedre.
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนบันไดอันใหม่ เพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนบันไดใหม่ ดูเต็มพื้นเลย มีแต่มันไม่เป็นไร มีนกมากินอยู่ แล้วก็โอเค ก็ถือว่าให้นกมันกินไปเนาะ เอาพาสโปะ ดูแฟนเล็กเมนนี่ได้มาใหม่แล้ว Skal jeg stå og holde den eller?
Måske du skal holde spanden her. Nej, jeg kan sige noget, jeg godt.
Du kan godt hænge. Åh, pas på. <laughs> กลัว อุ๊ย กลัวร่วง อันนี้โอ้อันนี้สูง
Hold da op, den her, den er flot.
สูง
Den er flot, den her.
Yeah. Yeah. Snak.
Det er fandme nok, der er, hvad her det? Der er fugle i den.
อ๋อ นกมันก็จะกินอาหารเหมือนเรานี่แหละ เขาบอกว่า อุ้ยทำไมนกมันมาเจาะ มันหวานอร่อย มันก็ต้องมาเจาะเป็นธรรมดาเนาะ
Ja, den her, de er løg her.
อร่อย อร่อย แต่ต้นเนี้ยรับรองอร่อยนะคะ ดูมันไม่ค่อยสวยนะ แต่มันอร่อยมากต้นนี้ การันตีนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เก็บทั้งต้นไม่เหลือเลย เหลือ2ลูกเอาไว้ให้นก จะบอกว่ามันอร่อย มีลูกใหญ่ด้วยนะ มีลูกใหญ่ด้วย ผิวมันไม่สวยนะ แต่ว่ามันอร่อยค่ะ อร่อย หวาน โอเคนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปเก็บลูกแพรวันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย